สวัสดีค่ะมาพบกันยามเย็นเนาะวันนี้เมนู สำหรับที่เรากักตัวกันเนาะ เมนูบ้านๆเลยไม่รู้จะทำอะไรหาของในตู้เย็นนะคะวันนี้เราจะทำยำไข่ดาวสามรสนะ เดี๋ยวจะ อุปกรณ์ก็มีไข่แต่ในตู้วันนี้มีไข่แฝดนะคะใบตั้งโหต้นหอมนะคะแล้วก็ มะเขือเทศซอยนะคะแล้วก็ปลาสับกรอบสามรสนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะสับฝอยแล้วก็ พริกสับฝอยแล้วก็มะนาวแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ ผงนัวนะคะแล้วก็น้ำมันพืชน้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลปี๊บเนาะเดี๋ยวเรา มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราตั้งน้ำมันนะคะตั้งน้ำมันเสร็จสำหรับจะทอดไข่ดาวแล้วก็รอให้น้ำมันเดือดดีๆให้น้ำมันนั้นดีๆแล้วเราก็เอาไข่ลงไปทอดใช้ไฟกลางนะคะไม่ต้องไฟ ไม่ต้องไฟ เอ แรงนะ มีสมมุติใครกักตัวแล้วอยู่บ้านแล้วเบื่อเบื่อลองลองทำทานดูนะคะเดี๋ยวลองเราลองไฟเนาะ ไม่รู้ว่าไฟจะแรงยัง อย่างเงี้ยค่ะเราก็ทอดทอด ทอดไข่ดาวไปเนาะ อันนี้พอดีที่บ้านมีไข่แฝดสำหรับยำไข่ดาวเราต้องทอดให้มันกรอบๆนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไข่กรอบๆเนาะ อันนี้ไข่แช่ตู้เย็นไว้นานไข่แฝด แล้วก็ทอดทอดทอดไปเรื่อยๆนะ นี่นะคะจากที่เห็นเราทอดมาเรื่อยๆไข่เราก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วเนาะเริ่มกรอบแล้วแต่ว่าเราจะเอาให้มันเหลืองกว่านี้อีกนะคะให้กรอบกว่านี้อีกเนาะเพื่อเอาไปยำจะได้อร่อยๆนะคะอันนี้เห็นไหมคะไข่เริ่มเหลืองแล้วเนาะ เราเอาให้มันกรอบกว่านี้อีกเนาะค่ะนี่เราก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับไข่ดาวเนาะเราทอดกรอบๆแล้วก็เอากรรไกรหั่นเป็นชิ้นๆนะคะขนาดพอดีคำนะแล้วเราจะมาเริ่มทำยำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะ ใส่พริกนะคะพริกอันนี้คือพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะก็เอาความเผ็ดตามที่ว่าชอบเนาะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแล้วก็กระเทียมสับฝอยนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะส่วนอุ้มไม่กินเผ็ดเนาะก็จะใส่น้อยหน่อยส่วนใครที่กินเผ็ดๆก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ ให้มันมีสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะ ใครชอบเผ็ดก็อาจจะเติมเผ็ดไปด้วยนะคะ ผงนัวนะคะ ใครชอบก็ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราก็มาทำน้ำยำกันนะคะ น้ำยำ น้ำยำเราจะมีสามรสนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป นี่เนาะ ใครที่เบื่อเมนู ไข่เจียว ไข่ต้มนะคะ เราก็อาจจะ มาประยุกต์เนาะ ยำไข่ดาวอาจจะพื้นๆไป ใครมีมะม่วงเนาะ หรือว่าใครมีปลากรอบก็ใส่เป็นยำสามรสได้นะคะ หรือใครมีกุ้งนะคะ มีปลาหมึกนะ เราก็สามารถลวกใส่เป็นยำไข่ดาวทะเลได้นะคะ แล้วเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันเนาะ คนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ให้น้ำยำเราเข้มข้นเนาะ เปรี้ยวหวานมัน เปรี้ยวหวานเค็ม คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ถามว่าทำไมถึงใส่น้ำตาลปี๊บ ทำไมถึงไม่ใส่น้ำตาล ขาว น้ำตาลทราย ที่มันเป็นเม็ดเม็ดเนาะ เพราะว่าน้ำตาลที่มันเป็นเม็ดนะคะ มันจะหวานโด่งเนาะ พอมันหวานโด่งเสร็จ ทำอาหารพวกนี้ถ้าหวานมันก็จะหวานไปเลย มันไม่กลมกล่อมเหมือนน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็อาจจะใส่น้ำมะขามเปียกไปหน่อยเนาะ อันนี้น้ำมะขามเปียกเตรียมไว้ ดูจากสีค่ะ น้ำยำเราเริ่มเริ่มเริ่มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะคะ ว่าจะได้รสชาติไหน จะได้สามรสอย่างบอกไหมนะคะ เวลาอุ๊ทำกับข้าวเนาะ อุ๊จะแบบใส่น้ำปลาน้อยๆ แล้วใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เกลือลงไปมันจะเข้มข้นแล้วมันจะ ไม่เค็มจัดจ้านไปนะ น้ำยำนะคะ เริ่มเหนียวข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำยำกันนะ อืม อร่อยแล้วเนาะ มันจะมีรสชาติในนี้มีเผ็ดนิดๆนะคะ เพราะว่าไม่กินเผ็ด แล้วก็มีหวาน มีเค็ม มีเปรี้ยวนะคะ น้ำยำก็จะสีอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราเริ่มยำ ก่อนอื่นที่เราเริ่มยำนะคะ เราใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ คือทำไมถึงใส่ผักลงไปก่อน เพราะว่าไข่ดาวอ่ะ มันอันนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวพอเราคนไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเละเนาะ ตั้งโอต้นหอมนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะ ตามชอบ ใส่ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนวันนี้อยู่บ้าน อยู่ที่บ้าน ซื้อ ซื้อปลากรอบไว้นะ ปลากรอบไว้ก็จะใส่ปลากรอบลงไปด้วย ดูสีสันเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้ว แล้วเราก็ใส่ไข่ดาวลงไปสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็คน คนอีกรอบเราลองชิมก่อนนะคะ ว่ามันพอมันคลุกเคล้าสำเร็จเข้ากันแล้วมันรสชาติยังไงนะ โอ้อย่าเลียพื้นลูก อยากจะให้ดูสีสันนะคะ สีสันยำไข่ดาวเราเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ยำไข่ดาวฝีมือสาวพยาบาลนะคะ ซี่ไปกินข้าว ไปกินข้าว แล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเราตักใส่จานแล้ว มันจะสีสันยังไง แต่รสชาตินี้ครบสามรสอย่างที่อูบอกเนาะ มีหวาน มีเค็ม มีเปรี้ยว มีเผ็ดนิดๆ เพราะเราไม่กินเผ็ด แต่ถ้าใครจะกินเผ็ดเยอะๆก็สามารถใส่ได้เยอะๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำไข่ดาวสามรส บายสาวพยาบาล ขอให้เพื่อนๆช่วยกดเข้าไปติดตาม subscribe ที่ห้อง อุ๊ต๊ะ Official ด้วยนะคะ กดเยอะๆนะคะ คลิปหน้าเรามีสอนทำอาหาร ง่ายๆสไตล์บ้านๆที่อร่อยรสชาติภัตตาคารอย่างนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ